เสียงขลุ่ยจากภูผา ตอนที่สอง คืนเดือนดับอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านไปหลายเดือนขุน แม้จะรอดชีวิตแต่ก็ไม่เคยเอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดอีกเลย ใบหน้าซีดเซียวดวงตาเหม่อลอยเหมือนกำลังจมอยู่ในเสียงบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวไม่กล้าแม้แต่จะมองเขาตรง ฮ่าฮ่า แม่ของขุนพาเขาไปรดน้ำมนต์กราบพระแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย จนกระทั่งคืนเดือนดับเวียนมาอีกครั้ง ในคืนนั้นขุนลุกขึ้นจากที่นอนอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เขาถือขลุ่ยเก่าๆในมือใบหน้าปราศจากอารมณ์ แม่ของขุนซึ่งแอบตื่นขึ้นมาเห็นรีบวิ่งตามไป แต่ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบ ปิดประตูบ้านใส่หน้าเธออย่างแรงทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ขุนเดินหายเข้าไปในความมืด บนภูผาหลังหมู่บ้านเสียงขลุ่ยแผ่วเบาเริ่มขึ้นอีกครั้ง ปิ๊ง ปิ๊ง โป๊ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงจากชายชรา มันเป็นเสียงของขุนเอง เช้าวันรุ่งขึ้นมีคนเห็นขุนนั่งอยู่กลางลานหิน แต่เขาไม่เหมือนเดิม เขานั่งนิ่งยิ้มจางๆดวงตาสีขาวโพลนไม่มีตาดำเหมือนชายชราที่เคยอยู่ตรงนั้น และในมือนั้นถือขลุ่ยไม้ไว้แน่น พร้อมเสียงกระซิบเบาๆที่ลอยมากับสายลม ถึงตาข้าแล้วเจ้าจะเป็นคนต่อไป